สวัสดีครับ พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ และผู้ที่ติดตาม ข่าวสารจากทาง APEC นะครับ วันนี้ผมก็ขอมาแถลงข่าวประจำวันที่ 31 ตุลาคม 2568 นะครับ ขอมาเรียนสรุปผลการเข้าร่วมการประชุม ผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC หรือ APEC Leaders Week นะครับ และการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับของคณะผู้แทนไทย ดังนี้นะครับ ช่วงเช้าวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีได้เข้าร่วมแสดงความเห็นในเวที APEC Leaders Informal Dialogue with Guests นะครับ โดยได้ย้ำถึงความสำคัญของการส่งเสริมการค้าการลงทุน การใช้นวัตกรรม และการบูรณาการความร่วมมือกับระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อรักษาความยืดหยุ่นและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ท่ามกลางความผันผวน ความไม่แน่นอนของโลกนะครับ รวมทั้งท่านนายกยังได้แสดงความมุ่งมั่นของไทยในการเพิ่มพูนความร่วมมือกับหุ้นส่วนทั้งในและทั้งนอก APEC นะครับ เพื่อให้เกิดตลาดที่เสรีและมีความเชื่อมโยง โดยมีเป้าหมายเพื่อความเจริญทางเศรษฐกิจของภูมิภาคที่มีความยั่งยืนนะครับ ต่อมาในการหารือระหว่างผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC กับสภาที่ปรึกษาทางธุรกิจ APEC หรือที่เรียกว่าเวที ABAC นะฮะ ABAC ABAC Dialogue with APEC Economic Leaders ท่านนายกรัฐมนตรีได้ตอกย้ำเกี่ยวกับความท้าทายในมิติต่างๆ ที่โลกเผชิญร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างประชากร ซึ่งเป็นบททดสอบประสิทธิภาพและความยืดหยุ่นของ APEC นะครับ โดยเสนอ ให้ไทยและหุ้นส่วนต่างๆ ร่วมมือกันรับความท้าทายเหล่านี้อย่างแข็งขันและสร้างสรรค์ต่อไปนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรียังได้เสนอแนวคิดที่ไทยให้ความสำคัญคือความเชื่อมโยงระดับภูมิภาคนะครับ โดยไทยมีโครงการ Land Bridge ที่จะก่อให้เกิดการสร้างเส้นทางการค้าใหม่ <coughs> สร้างโอกาสทางธุรกิจและการจ้างงานและการขับเคลื่อนการเติบโตนะครับ เพราะวันนี้ ฝ่ายไทยได้ชูนโยบาย Quick Big Win นะครับ ที่มุ่งส่งเสริมการลงทุนในอุตสาหกรรมในอนาคตและในสาขาที่มีศักยภาพสูง ไม่ว่าจะเป็นสาขารถยนต์ไฟฟ้า Semiconductors เทคโนโลยีชีวภาพ AI ปัญญาประดิษฐ์นะครับ ควบคู่กับการสนับสนุนผู้ประกอบการสตรีและสตาร์ทอัพด้านความยั่งยืน ซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมาย Bangkok Goals นะครับเป้าหมายกรุงเทพ และแนวคิดสิ่งแวดล้อมสังคมและธรรมาภิบาล หรือ Environment Social and Governance นะฮะ ESG พร้อมทั้งแสดงความมุ่งมั่นของไทยที่จะเข้าเป็นสมาชิกองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ OECD ภายในปี 2573 นะครับ ทั้งหมดนี้ตอกย้ำให้ ไทยเชื่อมั่นว่าท่ามกลางความผันผวนของภูมิรัฐศาสตร์และภูมิเศรษฐศาสตร์ และระบอบพหุภาคีที่ถดถอยลงเนี่ยเอเปกจะยังคงสามารถรักษาการมีตลาดที่เปิดกว้างที่ครอบคลุมและที่เป็นธรรม เพื่อสร้างภูมิภาคที่ยั่งยืนมั่นคงและสอดรับกับบริบทโลกที่เปลี่ยนแปลงไปได้โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ จากนั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้มีการประชุมคู่ขนานท่านนายกรัฐมนตรีได้พบหารือทวิภาคีกับ สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไนและประธานาธิบดีจีนนะครับ ในการหารือกับสุลต่านบรูไนนะครับท่านนายกรัฐมนตรีได้แสดงความพร้อมที่จะยกระดับความร่วมมือ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้าการลงทุนทรัพยากรมนุษย์สาธารณสุขความมั่นคงทางอาหารโดยเฉพาะยิ่งเรื่องอุตสาหกรรมอาหารฮาลาลการพัฒนาที่ยั่งยืนและเราก็ได้ขอบคุณฝ่ายบรูไนนะครับที่ส่งผู้แทนเข้าร่วมคณะผู้สังเกตการสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา สุดท้ายครับได้ พบหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนนะครับ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีได้ย้ำเรื่องการสานต่อความร่วมมือและเพิ่มพูนความสัมพันธ์ระหว่างกัน โดยในโอกาสครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ไทยจีนในปีนี้เนี่ย เราก็จะสานสัมพันธ์เพิ่มเติมทางด้านการค้าการลงทุนการท่องเที่ยว นวัตกรรม วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ และความสัมพันธ์ระดับประชาชน รวมถึงโครงการ รถไฟไทยจีนนะครับและการปราบปรามเครือข่ายออนไลน์สแกม อีกเรื่องคือการลงนามความตกลงอาเซียน China FTA 3.0 ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดียิ่งนะครับเนื่องจากมีสาระสำคัญเกี่ยวกับเศรษฐกิจอนาคต เศรษฐกิจดิจิทัลและเศรษฐกิจสีเขียว และที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราได้ขอบคุณฝ่ายจีนที่รักษาความเป็นกลางในสถานการณ์ความตึงเครียดไทยกัมพูชา ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการนำเสนอนโยบายทางเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์และมองไปข้างหน้าทั้งในกรอบเอเปก และกับผู้แทนภาคเอกชนชั้นนำระดับโลกซึ่งเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ของไทย ในฐานะหุ้นส่วนที่มีศักยภาพและมีความน่าเชื่อถือ เพื่อประโยชน์ด้านการค้าและการลงทุนที่เสรีบนหลักสากลนะครับ ที่จะส่งผลให้เกิดการพัฒนาทางเศรษฐกิจของประเทศทำให้คนไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมีรายได้ที่มั่นคงรวมทั้งส่งผลให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน และนี่คือสรุปภารกิจการเข้าร่วมประชุมผู้นำเอเปกและการประชุมสุดยอดที่เกี่ยวข้องของผู้แทนไทยในวันนี้นะครับ พรุ่งนี้จะมีการประชุมเป็นวันสุดท้ายนะครับและผมจะได้อัปเดตให้ทาง พี่น้องสื่อมวลชนทราบในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ Good evening, members of the press. Today I'd like to provide a summary of Thailand's participation in the APEC Economic Leaders Week and the related meetings.
As of 31st of October 2025 as follows. In the morning, the Prime Minister attended the APEC Leaders' Informal Dialogue with Guests, where he exchanged views on the importance of promoting trade and investment, fostering innovation, and strengthening cooperation between the public and private sectors to promote economic resilience and growth amidst global uncertainties and volatility. The Prime Minister reaffirmed Thailand's commitment to enhancing collaboration with partners, both within and beyond APEC, with the aim of building an open, connected, and resilient regional economy. Next, during the ABAC dialogue with APEC economic leaders, the Prime Minister highlighted the multifaceted global challenges shared by all economies. These include digital transformation, climate change, and demographic shift. These challenges put to test the efficiency and resilience of APEC itself. The Prime Minister therefore urged all partners to work together proactively and creatively to address those hurdles. He also highlighted Thailand's key regional connectivity initiative, the Land Bridge Project, which aims to create new trade routes, enhance business and employment opportunities, and drive economic growth. Furthermore, the Prime Minister outlined the Quick Big Win policy to promote investment in future industries and high potential sectors such as EV, electric vehicles, semiconductors, biotechnology, and artificial intelligence, alongside supporting women entrepreneurs and startup working on sustainability. These initiatives align with the Bangkok goals on ESG, environment, social, and governance principles. He also reaffirmed Thailand's aspiration to become a member of the OECD, the Organization for Economic Cooperation and Development, by 2030. Altogether, these efforts underscore Thailand's belief that despite geopolitical and geoeconomic uncertainties and the weakening of multilateralism, APEC remains capable and sustaining an open, inclusive, and fair market that fosters a sustainable and stable region, one that leaves no one behind. On the sideline of APEC meetings today, the Prime Minister held bilateral discussion with His Majesty the Sultan of Brunei and the President of China. During the audience with the Sultan of Brunei, the Prime Minister reaffirmed Thailand's readiness to enhance cooperation in trade and investment, human resource development, public health, food security, particularly the halal industry, and sustainable development. He also expressed appreciation for Brunei's participation in the interim observer team related to the Thai-Cambodian border situation. Lastly, in his discussion with the President of China, The Prime Minister stressed the continuation and strengthening of bilateral relations, especially as Thailand and China celebrates the 50th anniversary of diplomatic ties this year. Discussion covered cooperation in the areas of trade, investment, tourism, innovation, science and technology, and people-to-people ties, as well as progress on the Thailand-China rail project and joint efforts to combat online scam networks. The Prime Minister also welcomed the signing of the 3.0 ASEAN-China Free Trade Agreement, which focuses on future economy, digital economy, and green economy. Most importantly, he expressed appreciation to China for maintaining neutrality in the Thai-Cambodian border tensions. Overall, Thailand's participation reflects our forward-looking and constructive economic policies, both within the APEC framework and through engagement with leading global businesses. This demonstrates Thailand's vision as a reliable and capable partner committed to free and rule-based trade investment, which will contribute to national economic development, improve the well-being of the Thai people, ensure stable incomes, and enable new generation entrepreneurs to grow sustainably. And this concludes today's Thailand's participation in this year's APEC Economic Leaders Week and related summit. I thank you for your attention.